พี่เป็นบัดนี้พี่เข้าออกเข้าออกแล้วครับเข้าไป มันก็กดบ่ได้คือเก่าของพี่มันเป็นโดน <laughs> สวัสดีคุณสังวานครับพี่รังสีสวัสดีคุณสังวานนะครับเพื่อนสุกัญญาสวัสดีคุณรังสีครับผมโอค่ะป้าไปจักนะคะ เพื่อนสมยงสวัสดีคุณพี่พวงทองนะคะเพื่อนสมยงสวัสดีคุณสุริยันค่ะคุณสุริยันสวัสดีครับคุณป้าเกิดสิบแปดสิงหาเอาเกิดมือเดียวกันดิป้าเอาอุ้ยเป็นเพื่อนกันได้วะเนี่ย <laughs> คุณสมคิดสวัสดีค่ะ สมยงกับสวัสดีน้องมีน่ารักนะจ้าเพื่อนสาวสุกัญญามาส่งกำลังใจจ้าขอบใจเพื่อนจ้าขอบใจแล้ววัน วันเกิดวันที่สิบแปดสวยทุกคนนะจ้าเพื่อนแม่นเพื่อนแม่นแม่นนี่เพื่อนน้องบอกถือใจเฮาสิบแปดวันที่สิบแปดตรงกับสันว่าบัวเฮ็ดอีหยังอยู่ไสข้าตั้งแต่ไปล้างบ้านคนนั้นคนนี้เจ้านี่พ่อใหญ่นี่เจ้าบ่อยู่ซื่อ เดี๋ยวกันล้างบ้านผู้นั้นเดี๋ยวกันล้างบ้านผู้นี้โทรมาสอนหนูเหมือนกอดนะคะกอดกอดทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะน้องยุพาก็สวัสดีพี่ชมยงศรีมันตาอืมอืม ขอว่าท่านเนาะสวัสดีสวัสดีคุณสุกัญญาเช่นกันจ้าเพื่อนเล่พอห่างเนี่ย จะเป็นเธอสิว่าผิดหวังแต่เธอกอดคุณพี่ท่านนี้เธอไม่ผิดหวังนะจ้าน้องยุพาจ้าฝากกอดคุณพี่พ่อห้างเรามากครับแมนค่ะคุณของเพื่อนสุกัญญาปันปังมากค่ะ ทำไมดูตัวเองไม่เห็นมีเลยของพี่ออมีค่ะของน้องเข้าไปโจเหมือนเดินแคทวอร์ด พาเขาก้าวเดินจากหมอกที่ดูอึมครึมลืมลับใดผู้บัดนี้ โอ้ยขอคอมเมนต์ให้ สวัสดีพี่ประจักษ์หนุ่มสกลคนหล่อครับสวัสดีค่ะป้าป้าป้าเขามาแล้วคอมเมนต์หลาหายไปเลยมาให้กำลังใจเฮากอดเอาเพื่อนแน่นี่เพื่อนสมคิดจ๋าเราของเราเห็นคลิปหรือเปล่าจะเพื่อนเห็นเพื่อนสมคิดวันนี้เราเข้าไปก็เห็นนะจ๊ะเห็นค่ะด้วยนะคะกอดกอดด้วยค่ะอย่าจับมือกอดโหลด กอดทำเป็นเฮาเห็นเฮาก็สิกอดคือกัน <laughs> ขออนุญาตเด้อค่ะก็เพื่อนสมคิดนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืมกันเด้อค่ะเด้ออย่าลืมอย่าลืม ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมว่าเป็นภาษาเหตุอย่างพี่กับพ่อหูคือกัน ลากลากคอมเมนต์สมมติว่าคุณพี่พ่อห้างสวัสดีสิละของคุณพี่ลงมาสิบ่ได้เด้อค่ะกดถึกใจได้ค่ะกดไลค์ได้ ได้แต่ว่าจะตามไปจัดการมันทั้งคู่เลย <laughs> หนูขึ้นหอดมันนะน้องวันเงินส สวัสดีพี่แป้งเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเฮาสิไปอยู่สายซี ถ้ามื้อไหนเพื่อนสะดวกบอกเฮาเลยเฮาสิไป ขี่แท็กซี่ไปก็ได้ สวัสดีค่ะทักทายค่ะน้องอวนเงินสวัสดีทักทายน้องมีนารัตน์นะคะ สาเฮาเฝ้าร้าน เฮาบ่มีเวียกดอกเฮาบอกไว้ก่อนค่ะค่ะเฮาแล้วเวียกโอ้ยสวัสดีเพื่อนจิตตาสังศิลาสวัสดีจ้าคุณเพื่อนจ๋าไปจังใดเพื่อนเฮาบ่ได้ไปเด้อ <laughs> น้องมีนารัตน์ทักทายพี่ๆเด้อจ้าพี่แป้งและที่ไม่เอ่ยชื่อค่ะ บัญญานะคะ สวัสดีคุณสุริยันครับผมบอกแล้วสุสุริยันอ่านสุมือสุมือแต่ว่าขอคอมเมนต์อีกเนี่ยเด้อค่ะคุณสุริยันค่ะขอคอมเมนต์อีกจ้าได้ดาวเด้อมันมีคนให้ดาวก็บ่มีฟังอยู่เด้อบ่นะว่าฟังอยู่เด้อบ่นะว่าฟังอยู่ฟังอยู่ซั่นนะ ของเพื่อนเพื่อนมีสวัสดีน้องอ่อนกีฬาจ้า ทุกท่านมีหมดนะพี่แต่ของน้องไม่มีโคเลยไม่มีโคแปะเลยตอนนี้ต้องจ้า สิบเอ็ดดวงตาคุณค่ะเพิ่นว่าขอบคุณค่ะเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับเพิ่นว่าอุ้ยเพิ่นสร้างกันเนาะ <laughs> เพิ่นสร้างกันเนาะเข้าใจแล้วครับนี่เด้อค่ะเด้อบ่มีผู้เห็นคลิปเลยบ่มีคนคอมเมนต์ให้จักคนสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงบ่มีเลยค่ะ แปลกแปลกอยู่ได้มันมันเป็นอะไรที่เป็นแปลกแปลกเด้อค่ะเนาะละ เจ้าไอ้จังยาสว่าให้มันโผล่ข้างหลายหัวน่ะนะหัวพญานาคเจ้าน่ะนะ เจ้า สวัสดีครับคุณ มีนารัตน์ค่ะด้วยนะคะกอดกอดด้วยค่ะยายจับมือกอดโหลด กอดทำเป็นเฮาเห็นเฮาก็สิกอดคือกัน <laughs> ขออนุญาตด้วยค่ะโอ้ยฮ้อนแดง <laughs> ตอนแรกว่าสิตั้งชื่อว่าแต่วันฉายเนาะ ทั้งคนเกิดบ่ห่างบ่มีคนนุ่งเขาติคุณสาวสุกัญญากะสวัสดีคุณยุพาค่ะสวัสดีคุณภูมิพวงค่ะเพื่อนสมคิดตอน สวัสดีค่ะขอบคุณทุกๆท่านนะคะณรงค์ชัยกล้าหาญสวัสดีค่ะวรเวชสาวคนงาม กินแล้วบ่ข้าวแรงน่ะนะ กินกับหยังน้อน้องหลาเอ้ย ทำไมพี่พี่ไม่เห็นโฆษณาใช่ไหม ทำไมพี่ไม่เห็นโฆษณา เห็นขึ้นหน้าฟีดค่ะขอบคุณ นางผลหมด มีกันทุกคนแต่ของจันฉายบ่มีค่ะ แต่ของจันฉายไม่มีค่ะ แปลกบ่มีซุ่มเจ้าว่าปัดที่นี่ ใส่แฮชแท็กมาถือก็นี่ก็ก็อยากฮู้จักอยู่ว่าเฮาสิต้องใส่ไปจังใดเนาะค่ะเนาะคันฮู้จักก็บอกแน่เด้อค่ะบัดนี้เนาะตาจันฉายคือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงสิเนาะบัดนี้เนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อน้องอ้วนเงินน้องอ้วนเงินเป็นว่าจะจีบคุณร่างสีซะหน่อยเพื่อนสมยงมาแล้วเหรอนั่นแล้วก็วางซะ เขากำลังงวกหน้างวกหลังเนอะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะพี่เฝ้าอยู่แต่พี่คอมเมนต์บ่ได้เนาะค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่คงคนสุโขทัยมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะที่หนูว่ามันติดน่ะมันลบไปแล้วค่ะแต่ตอนนี้หนูไลฟ์สดน่ะ ก่อนตอนที่หนู ก่อนที่หนูจะกันยาสมชายไม่มีค่ะอ้าวว่าแล้วเอาใหญ่แล้วเก๋ใหญ่ฉัน เพราะอะไรอ่ะพี่จ๋า พี่ดูคลิปเขาเรื่องสองเรา สวัสดีค่ะคุณพี่สมใจสวัสดีพี่กรณ์สวัสดีค่ะสวัสดีเข้ามาเนี่ยถ้าเอาเครื่องนั้นอีกเครื่องนึงมันคอมเมนต์ไม่ได้ไงก็เลยเอาอีกเครื่องเข้าไปอีกเครื่องเข้าไปก็ลากคอมเมนต์ของเพื่อนลงมาไม่ได้ไงบางทีเราพี่น่ะชอบเข้าไปเบิ้งขาไม่ต้องไปเรียนเรียกขาตลอดจ้ามันนะว่าแม่นเนาะเพื่อนเนาะเขาบอกว่าให้ดึงขาเข้าไปมันเนี่ยเขาว่าเขาเขาเขาอยู่ ปรึกษาค่ะพนะโอ้หนอมินารัตน์ที่ปรึกษาเพื่อนจิตตาสวัสดีคุณลังสีจ้าพี่จังกรสวัสดีค่ะ เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่าน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาพอกันคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้จันชายรีไซเคิลมารายงานตัวคือเก่าเด้อจ้ามายืนยันตัวตนไง คลิปนางปังทุกคลิปค่ะแล้วโฆษณาแปะทุกคลิปค่ะ จันชายเขาไปเบิ่งให้ดูเด้อเพื่อนปังๆเด้อจ้าเฮาก็ดีใจน้ำเพื่อนเด้เฮาก็ดีใจน้ำเพื่อนกว่าจะได้การเป็นยังไงบ่ค่ะโฆษณาก็บ่มันแปะ <laughs> มันโคหายเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะน้องย่าพี่อ๋อสวัสดีเพื่อนย่านะสมคิดจิตวิเศษบุ้ยน่ารักจริงๆสมคิดจิตวิเศษพนะสวัสดีคุณพี่โกยะคนหล่อด้วยนะเจ้าดวงตายังยืนอยู่คือเก่าขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณขอบคุณมากๆไม่มีคำไหนที่จะเทียบเท่าคำว่าขอบคุณนะคะจริงๆมันเขาศูนย์อะไรเนาะ สวยทุกวันเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่อ้อขอบคุณพี่ออนนะคะ เพื่อนสุกัญญาสวัสดีพี่อ้อสวัสดีคุณพี่พวงทองแต่ของจันฉายไม่มีค่ะถามว่าผลประกอบการ ไม่มีแต่ว่ามีเส้นเด็ มึงจะแปลว่าแต่ของสตรีมโอ้ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะตามเห็นหนูเนี่ยเด้อ สวัสดีพ่อห้างครับผม คุณลังสีสวัสดีพ่อห้างเมาด้าพนว่าน้องอ่อนกีฬากับสวัสดีตอบกลับนะคะน้องอ่อนกีฬาสวัสดีคุณลังสีจ้า ก็ประมาณนี้ค่ะคุณพี่ก็เอามาเบาให้ท่านขึ้นครับเออขึ้นย่ำได้เจ้ากะ ขอฉันสิไปเฝ้าเจ้าคือกันละไอ้ลังสี เป็นจังใดเฮาก็บ่ทิมกันดอกเนาะค่ะ เป็นจังใดก็บ่ทิมกันสวัสดีแป้งครับแต่คอมเมนต์ไม่ได้ รถอีกขั้นแมนค่ะพี่ของหนูก็เปลี่ยนเด้ย้ายก่อนเรียนเรียนไปไสล่ะไปเลย พร้อมเข้าได้หรือยังจ๊ะว่าสันว่าพี่พ่อห้างยินดีที่ได้รู้จักนะครับโอ้ยน้องยุพาจ๋ากอดกอดเอาคุณปกดวงตานะคะสวัสดีคุณแป้งครับผมสวัสดีค่ะ พี่แป้งก็สวัสดีค่ะน้องมีนารัตน์เพื่อนสุกัญญาสวัสดีน้องด้วยค่ะพี่พวงทองสวัสดีน้องยุพานะจ๊ะ คุณสุริยันขาขอคอมเมนต์อีกจักคอมเมนต์หน่อยค่ะขอบคุณ มาเล่นเด้อป๋าขอโทษขออภัยเด้อค่ะขันว่าอันใดผิดพลาดว่าเล่นดอกหยอกหยอกหยอกอย่าสิบ่ฮู้จักนะฮู้จักเหมือนนี่ <laughs> เฮ้ยรังสีคุณสุริยันสวัสดีคุณรังสีนะคะ เดี๋ยวหาน้ำแล้วเด้อวันนี้ สวัสดีพี่แป้งสวัสดีคุณธรัตน์วัฒน์นะคะ สวัสดีคุณทวัฒน์ครับผมพี่รังสีสวัสดีคุณทวัฒน์ครับผมปนวายรังสีย่ำได้ยสิขึ้นไล่สด ย่ำได้ยสิขึ้นไล่ไซเคิลนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะจันชัยก็บ่มีอีหยังหลายหรอกค่ะบ่มีคำสิเว้าก็เลยร้องเพลงเนาะค่ะเนาะก็เลย สาวผู้ใดอยู่ ปรึกษาค่ะพนะโอน้องมินารัตน์อยู่ปรึกษาเพิ่นจิตตาสวัสดีคุณลังสีจ้าพี่จังกรสวัสดีจันชัย